การได้เกิดเป็นมนุษย์ สุดแสน ประเสริฐ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ บ้านเลขที่ สองเจ็ดศูนย์ หมู่ เก้า ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี คุณพ่อสุขุมและคุณแม่แดงจันทรุกขา ได้ให้กำเนิดบุตรชาย ชื่อสงคราม หรือพงศักดิ์จันทรุกขา มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน แต่ได้ถึงแก่กรรมไปสองคน ต่อมาครูพงศักดิ์จันทรุกขา ได้สมรสกับนางจิตประภัยจำปาแพง มีบุตรและธิดารวมเจ็ดคน ในวัยเด็ก ครูพงศักดิ์จันทรุกขา ได้ศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนอุบลวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และศึกษาระดับมัธยมศึกษา จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนอุบลวิทยากร หรือวัดมณีมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประวัติการทำงานของครูพงศักดิ์จันทรุกขา ครูเคยเป็นครูสอนโรงเรียนเอกชนอยู่ที่โรงเรียนอุบลวิทยากร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อย ในขณะนั้นยังใช้ชื่อเดิมว่าสงครามจันทรุกขา และประพันธ์เพลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยใช้นามปากกาว่าพงศักดิ์จันทรุกขา และภาคภาพยนตร์ชื่อเทพสงคราม ครูยังเขียนบทละครวิทยุ เล่นละครวิทยุให้กับคณะมิตรมงคลของครูสวาทชัยนันท์ ในด้านการสร้างภาพยนตร์ กำกับภาพยนตร์ และเขียนบทภาพยนตร์ เรื่องมนต์รักลำน้ำพอง
ลำน้ำพองล้นนองรินหลัง
หมอจะไปไหนครับ
ใครจะไปหาเพื่อนค่ะ แล้วเด็ดล่ะคะ
ผม ผมตั้งใจไปหาหมอครับ
เป็นอะไรเหรอคะ
เอ่อเอ่อเอ่อสงสัยจะเป็นไข้อะครับ
ตายจริง ไข้หวัดมั้งคะ
เออเออสงสัยจะเป็นไข้ใจอะครับ
ตายแล้ว เป็นโรคหัวใจ
เรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
เพื่อนโปรดักชั่น ขอกราบคารวะดวงวิญญาณอันสูงส่งของแม่ แห่งทุ่งตาดทอง
โถทองเอ้ยแม่กลับจากวัดก็รีบมาเนี่ยรีบซะจนหกล้มหกลุก
แต่กินจะไปอิ่มเหรอข้าวก็มากล่องน้อยๆ
โอ้ กล่องน้อยแม่ก็ยัดข้าวจนแน่นกล่องมากินดูก่อนเถอะลูกโอ้ย
สำนึกได้ใจจะขาด ขนาด แม่จ๋าแม่
ครูเคยกำกับภาพยนตร์และเขียนบทภาพยนตร์เรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล
แม่มูล
ดูพี่พินสิ น่าสงสารจังเลยนะ คิดถึงแต่เดือนคนเดียว สาวๆในหมู่บ้านตั้งแยะก็ไม่สน
อืม ไอ้พินมันบ้า บ้ารักนะฮะ
และเรื่องลูกทุ่งเพลงสวรรค์ ครูยังเป็นนักโหราศาสตร์ โดยใช้นามปากกาว่าธนวัฒน์ และยังแสดงภาพยนตร์เรื่องฟ้าสางที่ฝั่งโขง เป็นประธานชมรมศรีเมืองใหม่รวมน้ำใจเอื้ออาทร และเป็นผู้ก่อตั้งลานบ้านลานธรรม
การได้เกิดเป็นมนุษย์ สุดแสน ประเสริฐ สร้างความดีไว้
อีกทั้งยังเป็นประธานกรรมการสร้างสถานศึกษาศรีเมืองใหม่วิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ ครูยังเป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงอีกด้วย
พระธรรม ไว้นำทาง
ครูพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขา ได้รับศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาศิลปะการแสดง สถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า